สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกๆ คน มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ มาพบกับช่องสุปลูกผักพรวนดินจ้า มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับผักอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จะว่าจะเอิ้นเป็นผักก็ได้เนาะ ดอกอัญชันจ้าเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรบำรุงสายตาจ้าเพื่อนๆ เนาะ ที่ว่าทุกคนอาจจะรู้จักอยู่จ้า ลักษณะคล้ายฝักถั่วจ้าเพื่อนๆ แล้วก็นำดอกสดนี่มากินเป็นเครื่องเคียงกับน้ำพริกชนิดต่างๆ จ้า แล้วลักษณะต้นก็จะเป็นไม้เถาเลื้อยขนาดเล็กจ้าเพื่อนๆ ใบก็จะเป็นใบประกอบ มีผลเป็นฝักจ้าเพื่อนๆ เนาะ อันดอกอัญชันนี่ก็จะเป็นการปลูกครั้งแรกของสุจ้าเพื่อนๆ เป็นการปลูกครั้งแรก ก็ปลูกบ่ยากจ้าเพื่อนๆ คือสุไปซื้อต้นกล้าเพิ่นมาเนาะ แล้วก็เอามาปลูก แล้วก็วิธีปลูกก็คือเอาก้นหลุมเนี่ยจ้าเพื่อน ก้นหลุมก็เอาฟางข้าวแหน่ เศษหญ้าแหน่ แล้วก็พวกสุจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่จ้า เบิ่งแหน่เพื่อนๆ เบิ่งดอกของเพิ่นงามบ่จ้า ดอกอัญชันนี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลายสีจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าที่สุปลูกนี่ สุปลูกแบบดอกซ้อน ดอกเดี่ยว มีสองชนิดจ้า เนี่ยเพิ่นก็เริ่มเป็นหน่วยเต็มแล้วจ้าเพื่อนๆ เริ่มเป็นหน่วย แล้วอันที่สุปลูกสุก็เอาต้นข้าวโพดจ้าเพื่อนๆ เอาต้นข้าวโพดเนี่ยก็เป็นไม้หลักให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้นข้าวโพดแก่ๆ ที่สุกินข้าวโพดแล้วสุก็ตัดเหลือต้นเพิ่นไว้เนี่ย ก็เอามาเฮ็ดเป็นนี่จ้าเพื่อนๆ เอามาเฮ็ดเป็นหลักให้ต้นอัญชันจ้าเพื่อนๆ เริ่มจะผุจะพังละเนี่ย ต้นอัญชันเพิ่นก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วจ้าเพื่อนๆ เริ่มเป็นหน่วยแล้ว นี่เนาะ ก็งามอยู่จ้าเพื่อนๆ เป็นการปลูกครั้งแรกจ้า หน่วยเพิ่นก็เริ่มจะหลายละ นี่เนาะ แล้วอัญชันนี่ก็จะเป็นกินเป็นเครื่องเคียง นำมาต้มดื่ม หรือนำไปปลูกเป็นไม้ประดับตามรั้วจ้า ที่นิยมนำมาใช้กันมากที่สุดก็คือนำมาใช้บำรุงผมให้ดกดำ บำรุงสายตาเนี่ยจ้ะ ดอกซ้อนเพื่อนๆ งามบ่ นี่เนาะ แล้วก็ดอกของอัญชันเพิ่นก็จะเอามาเป็นสีผสมอาหารจ้ะเพื่อนๆ มีสรรพคุณทางยา ลดไข้ แก้หอบหืด แล้วก็ ดอกของเพิ่นเนาะ จะเอามาเฮ็ดเป็นสีผสมอาหาร เฮ็ดขนม สีสัน เฮ็ดให้สวยงามจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย หน่วยเพิ่นก็เริ่มจะงามๆ แล้วจ้ะ ปีนี้ก็หวังว่าจะได้อันนี้จ้ะเพื่อนๆ ได้ขยายพันธุ์ต่อไปเนาะ สุก็ถ่าให้เมล็ดเพิ่นแห้งก่อนจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเพิ่นก็เริ่มจะเริ่มเป็นลูกเป็นหน่วยน้อยๆ ขึ้นมาแล้วจ้ะ ฝักของเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ เนี่ย ก็เป็นคือถั่ว เป็นคือถั่วแหละ คล้ายๆ เนาะ เพิ่นมีผลเป็นฝักเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ไอ้ดอกอัญชันนี่ก็จะเป็นที่นิยมกันมากๆ ก็คือนำมาเฮ็ดเป็นชา ชาน้ำดอกอัญชันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาดอกสดๆ ของเพิ่นเนี่ยมากินกับน้ำพริก สุก็เป็นการกินดอกสดของดอกอัญชันเป็นครั้งแรกจ้ะเพื่อนๆ ก็แซ่บๆ จ้ะ แซ่บ เพื่อนๆ ก็ลองไปหากินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ที่สุเก็บสะสมไปเรื่อยๆ สุก็เอาไปล้างตากแดดจ้ะ เพื่อที่จะเอามาเฮ็ดเป็นชาของดอกอัญชันจ้ะเพื่อนๆ แซ่บอยู่จ้ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้าได้หลายสุก็จะเฮ็ดเป็นอันสีผสมอาหารนี่จ้ะ ดอกเดี่ยวเพิ่นงามบ่จ้ะเพื่อนๆ ดอกเดี่ยว ดอกกลีบดอกเดี่ยวเนาะจ้ะเนาะ ที่สุปลูกนี่สองชนิดจ้ะ กลีบซ้อน ไอ้พันธุ์กลีบซ้อนกับพันธุ์กลีบเป็นเดี่ยว สีม่วงจ้ะเพื่อนๆ สีม่วง นี่เนาะ เนี่ยจ้ะ เบิ่งฝักเพิ่นเต็มอยู่จ้ะเพื่อนๆ เต็มอยู่พุ้นน่ะ ก็หวังว่าจะได้เมล็ดพันธุ์หลายๆ ปีนี้ เป็นการลองปลูกครั้งแรกจ้า จ้า แล้วก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ นะคะ ที่แวะมารับชมค่ะ ขอให้เพื่อนๆ รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็ลืมบอกไปเนาะ ก็บ่ควรดื่มน้ำอัญชันที่มีความเข้มมากเกินไป แล้วก็บ่ควรดื่มแทนน้ำเปล่าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ควรจะใช้ดอกอัญชันชงเป็นเครื่องดื่มเนี่ย ให้พอเหมาะพอควรเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ